ตามกันต่อครับกับเรื่องราวดราม่านะครับในวงการฟุตบอลไทยลีก1นะครับซึ่งเกิดมาสักพักหนึ่งละ นะฮะคราวนี้ นะครับก็ยังไม่จบนะครับในเรื่องของเคสเดนิสมูริโล นะครับกับทาง อิสรามี่นะครับ เดนิสของสวัสดิ์แคทโคราชนะครับส่วนอิสรามี่ของระยองนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับมีการจริงๆผมตั้งใจจะทำคลิปสั้นๆแต่ว่าเรื่องด้วยมันมีรายละเอียดของข้อมูลก็เลยทำให้ต้องคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับสรุปเรื่องของเดนิสเลยละกันนะครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลนะครับก็ได้พิจารณาโทษนะครับในการพักแข่งขันหรือว่าแบนเดนิสเนี่ย3แมตช์นะครับแล้วก็ปรับเงินอีก 50,000 บาทนะครับคราวนี้ มาในส่วนของการลงโทษก่อน โทษที่เดนิสได้รับ ไม่ใช่โทษของการไปเหยียดเชื้อชาติอิสลามีนะครับ เดนิส ยอมรับว่าในประโยคคำพูดที่พูดกับอิสลามีมีคำว่า ผู้กกรนะขออนุญาตไม่พูดชื่อเต็มๆนะ <coughs> มีคำนั้นอยู่ในรูปประโยคแต่ไม่ใช่การไปบอกว่าเฮ้ยมึงคือ ผู้กกรไม่ใช่ นะครับเริ่มเรื่องเนี่ยมันเรื่องเกิดมาจากว่าเกรกฮูล่าที่นอนเจ็บอยู่ โดนด่าด้วยภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นรูปประโยคที่ ถ้าคนไทยด่ากัน แล้วคนโดนด่ามีปืนอยู่ในมือผมว่าก็มีการยิงกระบาลกัน ลักษณะคำพูดประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นบทสนทนากลายเป็นภาษาโปรตุเกสภาษา ลาตินภาษาที่เขาคุยกันรู้เรื่องเพราะว่า เดนิสเนี่ยเป็นบราซิล ส่วนอิสรามี่เกิดที่ชิลีซึ่ง คุยกันรู้เรื่องนะครับก็เลยทำให้พูดด้วยภาษาลาตินภาษาสเปนโปรตุเกสอะไรประมาณนั้นนะครับก็ด่ากันไปด่ากันมาครับด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็มันมีคำพูดคำนั้นจริงๆว่าผกกรแต่เดนิสไม่ได้พูดว่าเอ้ยมึงอ่ะคือผกกรนะ อย่างเงี้ยอันนี้คือเหยียดแต่เดนิสไม่ได้พูดคำนั้นครับเดนิสพูดประมาณว่าเฮ้ยมึงออกไปพยายามไล่ให้ออกไปไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมายุ่งนู่นนั่นนี่มึงทำอย่างเงี้ยมึงคุกคามอย่างเงี้ยมึงเหมือน ลักษณะอย่างนั้นนะครับไม่ใช่การไปด่าว่าไปจัดว่าเฮ้ยมึงคือผกกรนะครับอันนี้คือโทษที่เดนิสได้รับคือ3แมตช์แล้วแบน 50,000 นะครับเป็นโทษที่ถูกลงโทษเนื่องจากใช้คำต้องห้ามในสนามแข่งขัน ถ้านึกภาพไม่ออกเหมือนคุณไปสนามบินคุณขึ้นเครื่องบินแล้วคุณพูดคำว่าบอมหรือระเบิดลักษณะอย่างนั้นครับคือโทษคือคำพูดอย่างนั้น แต่ทางสโมสรก็เห็นว่าเฮ้ยมันแรงไปโทษ3แมตช์โอเคมันพูดคำที่ไม่ควรพูดจริงก็เลยยื่นอุทธรณ์ไปโดยให้เหตุผลว่าเดนิสจะค้าแข้งในไทยมาหลายปีอยู่ในไทยมาหลายปีแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีความผิดในรูปแบบหรือว่าลักษณะอย่างนี้ก็เลยขอยื่นอุทธรณ์ไปให้ทางไทยลีกลดโทษ ลง นะครับ ถ้าเรานึกถึง ในหลักของความเป็นจริงการขึ้นศาลน่ะเราทำอะไรผิดกฎหมายสักครั้งหนึ่งแล้วเราไปขึ้นศาลนะครับถ้าเราไม่เคยมีความผิดเลยเริ่มเป็นความผิดครั้งแรกแล้วเรารับสารภาพศาลก็จะพิจารณาลดหย่อนโทษให้ครับฉันใดฉันนั้นสโมสรมองว่าอย่างนั้นนะครับมองว่า โทษของเดนิสเนี่ยมันหนักไป3แมตช์ ก็เลยยื่นอุทธรณ์ไปนะครับทำให้ มันเป็นบทลงโทษที่ถูกสรุปออกมาแล้วว่าเดนิสมูริโลจะถูกแบน2นัดแล้วก็ปรับอีก 40,000 บาทนั่นทำให้แมตช์ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทรูแบงคอกในวันเสาร์นี้เดนิสจะถูกแบนรวมถึงเก๊กฮูล่าด้วยนะครับเก๊กฮูล่าก็โดนโทษแบน2นัดจากใบแดงตรงในแมตช์ที่เจอกับระยองเช่นเดียวกันโดยผู้ตัดสินได้ให้ข้อมูลกับ คณะกรรมการวินัยว่าแบบเป็น serious foul อะ serious fair play คือฟาวล์รุนแรงนะครับจากที่จะแบนนัดเดียวก็เลยแบนไป2นัดทำให้ทั้งเก๊กแล้วก็เดนิสจะแบนถูกแบน2นัดทั้งใน เกมที่เปิดบ้านเจอกับแบงคอกแล้วก็แมตช์ที่ไปเยือนราชบุรีด้วยและทั้ง2คนจะได้กลับมาในแมตช์ที่เจอ หนองบัวพิชยะในบ้านในช่วงปลายเดือนนะครับ28 อีกคนหนึ่งที่ถูกโทษแบนในแมตช์ที่เจอกับ BU คือวิรวัฒน์จิรภักดิ์สิริซึ่งสะสมใบเหลืองครบ4ใบนะครับโอเคผมขอเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนที่จะมา preview การแข่งขันในคลิปต่อไปนะครับเคลียร์เรื่อง ประเด็นที่เดนิสถูกลงโทษก่อนนะครับว่า ไม่ใช่โทษที่ถูกตัดสินว่าเหยียดเชื้อชาติ แต่เป็นโทษที่ถูกตัดสินว่าเดนิสใช้คำพูดคือคำต้องห้าม ที่ห้ามพูด อย่างนั้นนะครับ ต้องขออภัยแฟนทีมอื่นถ้าอาจจะ ไม่ตรงใจหรือว่าไม่ถูกใจท่านแต่ว่าอันนี้คือบทลงโทษที่คณะกรรมการพิจารณาโทษเขาได้สรุปออกมาแล้วก็เป็นที่มาที่ไปในการว่าทำไมโคราชถึงต้องยื่นอุทธรณ์นู่นนั่นนี่นะครับหลักคร่าวๆ ซึ่งน่าจะละเอียดพอประมาณนี้ส่วนท่านจะรู้สึกว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอันนี้ดุลพินิจใครดุลพินิจมันครับ ด้วยความเคารพคอมเมนต์อย่างสุภาพและสร้างสรรค์ขอบคุณครับ